เห็นไหม โยนแล้วมันจะไหลให้เอง รอบ ชุดบาสชุดบาส
ย่อ ออกหมด น่าจะผสมกันให้ อ่ะ
ข้าว ข้าว
สอง สองหนึ่ง
แล้ว อืม
โอ้ไปแล้ว
โยนเข้าไหมอ่ะ
สามลูกสี่ลูก สี่ลูกอยู่ครับตอนนี้ สี่ลูกห้าลูก หกลูก หกลูกครับ
เหมือนเล่นชุดบาสเลยเนาะ
ทีละลูกทีละลูกหกลูกเจ็ดลูก เจ็ดลูก
โยนทีละลูกสิ
แปด เก้า
อีกทีเดียวก็ถึงคอ
เออเอาดู เก้า เก้า เก้าห่วงยางเริ่มเคลื่อนที่แล้ว
เฮ้ย
เก้า
ด่านสองด่านสองอันนี้ด่านสอง
เก้า
ไม่เข้าเลยอ่ะเชฟ
ลูกบอลจะหมดแล้ว
เย
สิบเล้ย
สิบ
ได้กี่ลูกเข้ากี่ลูก
แล้ว เข้าสิบลูก
สิบลูกใช่ไหม
ด่านสาม
สิบลูกไม่ได้จับเวลา
ด่านสามเป็นยังไงขึ้นลงอย่างนี้
ขึ้นลงเหรอ
ขึ้นลงอย่างนี้ก็เหมือนเดิมซิกแซกไง
โอเค เป็นวงกลม
เอาพอเปียกลงไปเก็บลูกบอลให้หน่อย
เหลือ
เราจะรู้
ต่อสู้บอส
อืม
ไปเก็บลูกบอลปะ
อ้าวหมดเวลา
แล้วนะครับ
<laughs>
ไปเก็บ
เดี๋ยวตักน้ำนะ
ล้างด้วยล้างลูกบอลด้วยครับ
นี่ก็
ทางนี้ด้วย
ไอ้อ๋อได้ได้
ขอโยนบ้าง พ่อพ่อถือ แข่งกับน้อง
เทปจานเอง
แข่งกับน้องให้พ่อถือ แขนตรงนี้ต้องอยู่ติดแล้วนะ
ไป
ให้น้องถือเหรอ
ไม่ไม่ให้พ่อถือหรอก
พ่อ ไปโอดีเลย
มา
พ่อ
ลาดขาให้พ่อหน่อย
ถือ
พ่อให้พ่อถือ
ถือ
ลาดขาให้พ่อก่อน
ถือ
ลาดขาให้พ่อ
พอแล้ว
ให้พ่อไปถือ
เขาถือ
เฮ้
ถืออยู่บนนั้น
เอา หนาว แป๊บเดียวเอง
อเมริก อะโวคาโดอเม็กซิโก
อ้าว
นี่ได้ไหมล่ะนี่ลื่น
อืม
พ่อขึ้นไปให้สุดว่ะพ่อขึ้นไปสุด
หนึ่งลูก
เดี๋ยว ขึ้นไม่ได้
พ่อตัวใหญ่ไง
อย่าพึ่ง
<laughs> พ่อตัวใหญ่นั่งไม่ได้หรอกมั้ง
เอาอันโดเม็กซิโก
เหรอ
อืม
อะไรละ
เอาห่วงยางให้พ่อ
เอาห่วงยางมาก่อน เออ อ่ะ
พ่อเปียก
เช็ดหน้าเลยเช็ดหน้าเลย อู้ อู้โอ้ยเอาอีกแล้วคนจับจับไม่อยู่
นั่งยาก
อยู่นั่งกันหน้าดีกว่า